สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับผม ช่องลักบ้านลักกี้นะครับ บ้านลักกี้สองห้าหกห้าครับ วันนี้มีแนวทางต่างประเทศนะครับผม แนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับ ก็มา นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับต่างประเทศนะครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ก่อนจะดูนะครับ ก่อนจะดูคำตัวเลขก็ดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีแนวทางของฮานอยแล้วก็ลาวนะครับผม สองคลิป สองแนวทางเลยนะครับ อยู่ในคลิปเดียวเดียวคลิปเดียวกันนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆ ได้ทันทุกคลิปนะครับผมที่แอดโหลดเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ของแนวทางของแนวทางฮานอยก่อนนะครับผม เอาฮานอยก่อนนะครับ นะครับ ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะสับสนนะครับผม คือฮานอย ตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนมาก็เข้ากันทุก เข้ากันเกือบทุกวันนะครับ มีแค่วันเดียวนะครับผมคือ ตัวเลขไม่เข้านะครับ ไม่เข้าวิน ส่วน ตัวเลขที่ แอดให้มานะครับเป็นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับ ของเมื่อวานนะครับฮานอยเมื่อวานนี้เข้านะครับ ของเมื่อวานนี้ก็เข้าวันนี้ก็เข้านะครับผมหรือเข้าเข้ารูดนะครับวันนี้เข้ารูด วันนี้เข้ารูดสองนะครับล่างนะครับ สองหกนะครับผม ในรอบ ปกตินะครับในรอบปกติอ่ะมาดูวันนี้กันต่อนะครับ รูดนะครับรูดหกกับรูดเจ็ดนะครับ เน้นเจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดรอบปกตินะครับบนนะครับบนรอบปกตินะครับ ส่วนจับคู่นะครับก็ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสี่เก้าสองเก้าสองเจ็ด เก้าเจ็ด สองสี่ ส่วนสามตัวก็จะมีเจ็ดสองเก้านะครับ มัดรวมสามนอยเลยนะครับมัดรวมสามนอยเลย เน้นรอบปกตินะครับเน้นรอบปกติถ้าท่านผู้ชม ชอบนะครับชอบ รอบไหนนะครับก็เอาไปหา ซื้อได้นะครับผม แต่เลข แต่ตัวเลขที่ รูดนะครับที่รูดนะครับส่วน ก็ส่วนมากจะเข้าก็เข้ารอบปกติแล้วก็รอบ V นะครับ ส่วนมากจะเข้ารอบ V กับรอบปกตินะครับ V เมื่อวานเอ้ยวันนี้ก็เข้าที่สองนะครับสองบนสองล่างเลยนะครับผมเข้าสองบนสองล่างเลยแล้วก็รอบปกติเข้าสองล่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ของ วันที่สิบสามนะครับวันที่สิบสามเดือนหกปีหกห้านะครับมีเพียงเท่านี้นะครับของฮานอยนะครับต่อไปลาวครับผมลาว ส่วนลาวพัฒนานะครับพัฒนา ของวันที่สิบสามเดือนหกปีหกห้านะครับผม เลข เลขกลุ่มนะครับเลขกลุ่มก็จะได้ เลขกลุ่มก็จะมีเก้า มีแปดมีห้า มีหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ็ดแล้วก็ แปดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมตัวที่เน้นๆก็คือ หนึ่งเก้าแปดห้านะครับ ตัวที่แอดเน้นให้นะครับหนึ่งเก้าแปดห้า ส่วนรูดนะครับส่วนรูด ส่วนรูดก็มีแปด แล้วก็มีเก้านะครับเก้านี่เน้นบนนะครับเก้าตัวนี้เน้นบนนะครับวิ่งรูดบนได้นะครับ อ่าส่วน ส่วนแปดนะครับ ก็จะเป็นถ้ามาก็จะมาล่างนะครับ ล่างเป็น หลักหน่วยนะครับ ถ้ามาบนก็จะเป็นหลักร้อยนะครับผม คือแปดล่างแปดบนนะครับ ส่วนจับคู่นะครับ ส่วนจับคู่ก็จะได้ห้าแปด หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งเก้า แปดเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า แล้วก็ห้าห้านะครับ ส่วนสามตัว เอาสี่ตัวกันนะครับ สี่ตัวก่อนนะครับ สี่ตัวก็มีหนึ่งห้าแปดเก้า หนึ่งแปดห้าเก้า ห้าแปดหนึ่งเก้า คือเลขสี่ตัวนี้จะมา อยู่ในสามหางนะครับ คือเป็นเลขตัวเดียวกันหมดนะครับ สามหางนี้นะครับ กลับไปกลับมาเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนสามตัวก็จะมีนะครับ ก็จะมี ส่วนสามตัวนะครับ ก็จะมี ห้าแปดเก้า แปดห้าเก้า แปดหนึ่งเก้านะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณนะครับ ใช้วิจารณญาณ ชอบตัวไหนรักตัวไหนก็ เอาไปเสี่ยงโชคได้นะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด นะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด แอดเองก็ไม่รู้ว่าตัวเลขเลขจะออกตัวไหนนะครับผม ไม่มีใครทราบนะครับ ว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับผม สำหรับ วันนี้นะครับสำหรับวันนี้ ช่องบ้านลัคกี้ สองห้าหกห้านะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจ ให้ ทางช่องสู้ต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ทางช่องก็จะหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาให้นะครับผมมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เสี่ยงโชคกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีตังใช้นะครับ เงินไหลนองทองไหลเข้านะครับผม เงินไหลนองทองไหลเข้านะครับ ก็ขอให้ ทุกคนนะครับขอให้ทุกคน จงโชคดี สำหรับวันนี้ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ